จุดตรวจความมั่นคงบ้านห้วยหินฝนตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตากบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลข 12 ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทย และประเทศเมียนมา จุดตรวจแห่งนี้มีบทบาทสำคัญยิ่งในการรักษาความมั่นคงชายแดน โดยมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานร่วมปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองภารกิจหลักคือการสกัดกั้นการลักลอบนำเข้าสินค้าหนีภาษีการลักลอบขนสัตว์ป่าคุ้มครองรวมถึงการตรวจสอบบุคคลต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างไรก็ตามจุดตรวจห้วยหินฝนตั้งอยู่ในพื้นที่โล่งไม่มีผนังกั้นและอยู่บริเวณทางลงเขาลาดชันทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอีกทั้งมีรถบรรทุกสัญจรจำนวนมากส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศกระทบต่อสุขภาพของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมาโดยตลอด ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีสราวุธคนใหญ่ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 5 พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุภฤกษ์พันโกศลรองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 5 พันตำรวจเอกชินกรอัศวภูมิผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากและพันตำรวจโทมนตรีอินเปรี้ยวรองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากได้มอบหมาย ให้พันตำรวจโทการนิพัฒน์เจริญบุญเวชสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ห้องทำงานลานจอดรถรวมถึงห้องพักสำหรับเจ้าหน้าที่ การปรับปรุงจุดตรวจห้วยหินฝนในครั้งนี้ซึ่งดำเนินการตั้งแต่เดือนเมษายนต่อเนื่องจนถึงเดือนพฤศจิกายนได้นำมาซึ่งประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมทั้งต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและประชาชนผู้มาใช้บริการดังนี้ 1. เสริมประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ พื้นที่ทำงานที่เป็นระเบียบสะอาดและปลอดภัยมากขึ้นช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างคล่องตัว ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุเนื่องจากพื้นที่ลาดชันและการตั้งด่านในพื้นที่โล่ง การจัดพื้นที่ใหม่ช่วยให้การตรวจสอบยานพาหนะและบุคคลเป็นไปอย่างมีระบบและรวดเร็วขึ้น ห้องทำงานและห้องพักที่ได้รับการปรับปรุงสามารถลดผลกระทบจากฝุ่นละอองมลพิษทางอากาศและสภาพอากาศร้อนจัด สภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นช่วยลดความเหนื่อยล้าและความเครียดเพิ่มขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมง 3. เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยให้ประชาชนผู้สัญจรหรือมาติดต่อราชการ การจัดระบบพื้นที่ตรวจค้นและลานจอดรถอย่างเป็นสัดส่วน ช่วยให้ประชาชนเข้ารับบริการได้สะดวกรวดเร็วไม่แออัด พื้นที่ที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้เกิดความประทับใจและความเชื่อมั่นในการให้บริการของภาครัฐ ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุบริเวณด่านตรวจซึ่งเป็นทางลงเขาทำให้ประชาชนสัญจรได้ปลอดภัยมากขึ้น 4. ส่งเสริมภาพลักษณ์ของหน่วยงาน ภูมิทัศน์ที่สวยงามและเป็นระเบียบเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความน่าเชื่อถือ สะท้อนถึงความใส่ใจของผู้บังคับบัญชาในการพัฒนาสถานที่ราชการเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ภูมิทัศน์ที่สวยงามเปรียบเสมือนภาพสะท้อนขององค์กรที่มีความแข็งแกร่งมั่นคงและพัฒนาอย่างยั่งยืน